ลิงถูกน้องหรือเปล่าพี่รุ่ง หนูไม่ได้ปีนพี่นานละหนูขอปีนหน่อย น้องดวงบอกหนูขอปีนหน่อยสิ หนูไม่ได้ปีนพี่นานละ รีบนั่งให้น้องปีนเลย ใช่ไหมคะพี่รุ่ง ใช่ไหมลูก รีบนั่งให้น้องปีนเลย พ่อล้วนพี่รุ่ง แหมพ่อล้วนอีกแล้ว อีกแล้วเร็วๆ พ่อดูอีกยัง ยังอีกพี่รุ่งนี่นี่นี่ พี่รุ่ง พี่รุ่ง นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้าน้องดวงใจนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะหลังจากอาบน้ำเสร็จนะคะแม่แม่ มา เดินกินหญ้ามาเรื่อยๆนะคะ มาเล่นอยู่หน้าบ้านนะคะแม่แม่ น้องดวงขอเล่นก่อนครับพ่อ พ่อให้กินหญ้าอยู่หน้าบ้านนะคะวันนี้ เล่นสนุกเลยพี่รุ่งทั้งพี่รุ่งทั้งน้องดวงเลยนะคะแม่แม่ค่ะ อุ้ย ลิงถูกน้องหรือเปล่าพี่รุ่ง หนูไม่ได้ปีนพี่นานละหนูขอปีนหน่อย น้องดวงบอกหนูขอปีนหน่อยสิ หนูไม่ได้ปีนพี่นานละ รีบนั่งให้น้องปีนเลย ใช่ไหมคะพี่รุ่ง ใช่ไหมลูก รีบนั่งให้น้องปีนเลย โอ้ยหนูขึ้นปีนพี่ไม่ไหวละ พี่ตัวใหญ่ขึ้น เล่นตรงนี้ล่ะพี่รุ่ง น้องดวงเล่นตรงนี้แหละพี่รุ่ง จะไปไหน เอาละเอาละเอาละค่ะแม่แม่ระวังท่อพ่อเด้อหลายรอบแล้ว ท่อประปาพ่อนี่ พ่อวนหลายรอบแล้วค่ะท่อประปาแตก พากันวิ่งเหยียบท่อประปาพ่อแตก อ่า กินยากับแม่แม่ดีกว่า เชื่อฟังแม่เนาะ ใช่ไหมพี่รุ่ง แม่ไม่ให้วิ่ง หยุดกินยากับแม่แม่ดีกว่าใช่ไหมคะ เสาไฟเด้อพี่รุ่ง กินอยู่แถวนี้แหละวันนี้ ไหนไหนดูน้องดวง น้องดวงทำอะไรลูกจะกินก๋วยเตี๋ยวกับพ่อหรือเปล่าไปหาพ่อ พ่อจ๋าให้หนูกินด้วย น้องดวงบอกว่าพ่อจ๋าให้หนูกินก๋วยเตี๋ยวด้วย น่าพี่รุ่งพ่อล้วนพี่รุ่ง แน่พ่อล้วนอีกแล้ว อีกแล้วเร็วเร็ว พ่อดุอีกแล้วพี่รุ่งโดนพ่อดุอีกแล้วเราอ่ะ หลายรอบแล้วเด้นี่น่ะท่อนี่น่ะ ยังยังอีกยังอีก พ่อห้ามยังไม่ฟังอีก โอ้ยพี่รุ่งทำไมอย่างเงี้ยฮะเราอ่ะ อืม ไอ้ที่ให้วิ่งเล่นหนูไม่วิ่งเล่นหรอกนะ ทำไมหนูชอบพังอย่างนี้ อืม อ่อนแม่ อ่อนแม่แล้ว โตเป็นสาวแล้วยังจะมาดูดนมแม่อีกดูดูดู แน่แน่ยังยัง ยังอีกพอแล้วเร็ว ยัง ยังอีกพี่ลุงนี่นี่ พี่ลุง พี่ลุงนู่น ดูค่ะแม่แม่หักเป็นท่อนเลย ทีนี้ หักเป็นท่อนเลยห้ามไม่ฟังเลย พ่อไม่อยู่แน่ยังอีก พี่ลุงเราเน่เน่เน่ พี่ลุง เน่ดูค่ะแม่แม่ พี่ลุง พี่ลุงดูดู ดูดู พี่ลุง เรานี่ พี่ลุงทำโทแตกโทพาเข้าบ้านแล้วค่ะแม่แม่ นั่นโทพาเข้าบ้านแล้ว โอ้โอ้โอ้พึ่ง เต้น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 ไม่เสร็จแล้วเร็วมามามา โอ้ยไปจับโดนละชี มามาเต้น ลังแตกเลย มาตามไม่มีเสียนั่น หืม มาทางนี้ ไปเลยไม่เสน
มาเนี่ยเนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
มา ตาถึงตาดบอย
พี่ฟ้า เรียกยังเฉยอยู่เลย
มา เดินมา มา แน่แน่แน่